สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงเกมยุค 80 และ 90 นะ อันนี้ก็คือที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Game and Watch นะ Game and Watch นะ ยุคน่าจะอยู่ที่ยุคประมาณยุค 80 นะ ตัวนี้ก็ใส่ถ่านนะ ตัวนี้ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ถ่านผมไม่มีนะ ถ่านหมด มันจะมี2แบบ 2 โมเดลนะของ Nintendo อะแบบจะมีแบบนี้นะ นี่คือ Game and Watch เอาไว้ดูเวลาได้ด้วยนะ อันนี้ Game and Watch นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Game and Watch เหมือนกันนะ Nintendo อะตัวนี้ Donkey Kong จะมี2จอนะ มีทั้งหมดประมาณ 50 กว่าแบบนะเนี่ยจำไม่ผิด เนี่ยใส่ถ่านแล้วก็เล่นได้เลยนะนี่จำอันนี้คือยุคเราพูดถึงยุค 80 ก่อนนะ 80 90 นะ ยุคนั้นก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้ก็คือของเก็บของผมนะ ยุค 80 90 นะ ส่วนตัวนี้ที่เขาพัฒนามาใหม่ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวยุคของ ปีตัวล่าสุดประมาณปี 20 นะ อันนี้ก็ใช้ เป็นแบบชาร์จแบตครับ เป็นแบบชาร์จแบตใช้งานได้นะ อันนี้ก็จะมีเกมก็คือเกม Mario 2 อันนะ แล้วก็ Mario เกมบอลนะ เนี่ยเกมยุคเก่าก็จะประมาณนี้ เมื่อที่เคยเล่นไว้นะ ก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ ยุค 90 นะ จะประมาณนี้ปึ๊บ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  ประมาณนี้ ประมาณนี้เกมบอล ในยุคเมื่อก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะ ลูกแตกไปละ จะประมาณนี้ หรือว่าเราก็จะเล่นไปที่ นี่ก็เล่นได้ อันนี้ก็คือถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ แล้วก็มีเซลดามีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่เขาผลิตออกมาเป็นสีเขียวนะ จะเป็น ลายเซลดานะ ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะ แต่ว่าคือ มันจอก็ขนาดเล็กอะ ผมส่วนใหญ่ อันนี้จะเป็นของสายสะสมซะมากกว่านะ จะประมาณนี้ Game and Watch ปึ๊บ ไปนี่ก็ได้ นี่ก็ เกม ภาค2อันนี้ภาคนี้จะเป็นภาคที่เล่นยากนะ ที่อเมริกาอันนี้ เอ้า เห็ดพิษก็มา เนี่ย อันนี้คือภาค Lost Wonder นะ ถ้าเราไม่เล่นแล้วก็กด Time นะ มันจะมาโผล่หน้านี้นะ สำหรับอันนี้ ก็คือพูดถึง Game & Watch นะ สมัยก่อนในอดีตแค่นั้นเองนะก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้สำหรับ Game & Watch ในอดีตนะ ที่ตั้งแต่รุ่น อันนี้จะเป็นยุคแรกนะรุ่น อันนี้ผมเกิดไม่ทัน ผมซื้อมาเก็บไว้เฉยๆนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นที่ เราในยุคปัจจุบันนะจะมีแค่2ตัวนะ Game & Watch ตัวนี้ จะมีเซลดากับมาริโอตัวนี้ แต่นี่ถ้าเป็นแบบนี้จะมีทั้งหมดเก็บประมาณ50 แบบ ผมก็หาซื้ออยู่เรื่อยๆรอ ซื้อไปเรื่อยนี่อย่างนี้ อันนี้ก็ Donkey Kong นะ อันนี้น่าจะเป็นเกมอะไรไม่รู้ QQ อะไรไม่รู้ ประมาณนี้ครับ สำหรับ Game & Watch นะครับสวัสดีครับ